มันว้าวมากหน้าเหมือนสาวเกาหลีเลยแล้วเหมือน สวัสดีค่ะ ชื่ออีฟนะคะ ธนสรเครือลือชัยนะคะ อายุ 39 ปี ปัจจุบันนี้ทำ Global Affiliate กับ Nu Skin ค่ะ จริงๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะสตาร์ฟหน้าตาแล้วก็ผิวพรรณแล้วก็สุขภาพของเราไว้เนี่ยให้ได้เด็กที่สุด ก็เลยเริ่มต้นในการดูแลตัวเองค่ะ จำได้เลยวันแรกนะคะ สินค้าที่ประทับใจสุดๆ เลยก็คือ Galvanic Spa พอวันแรกที่ได้ใช้ Galvanic Spa เนี่ยรู้สึกว่ามันว้าวมากมันเหมือนแบบตื่นเช้ามาหน้าเหมือนสาวเกาหลีเลยแล้วเหมือนได้บำรุงล้ำลึกตั้งแต่วันแรกอย่างหน้าเราอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราว่าเราดูแลมาดีแล้วนะ แต่พอเราใช้ Galvanic Spa กลายเป็นว่าเฮ้ยยิ่งใช้หน้ายิ่งใส ยิ่งใช้หน้ายิ่งเนียน ยิ่งเด้ง ยิ่งแบบฉ่ำวาว ไม่ว่าใครก็ทักต่อให้เป็นเพื่อนสนิทก็ทัก แล้วพอเขาทักแล้วเราแนะนำคนก็ซื้อตามเฮ้ยมัน Amazing มากค่ะ R Square กับ Shake เหรอ งั้นเอา R Square ค่ะ เพียมมี My Age LifePak กับ Lumi Spa Lumi Spa คอลลาเจนกันแดด โอ้ยากอะ คำถามนี้ยากมาก คอลลาเจนกันแดด คอลลาเจนกันแดด กันแดด R Square กันแดด R Square คิดว่าถ้าเล่นคำถามนี้แล้วถามในเมื่อก่อนอาจจะน่าจะจบที่ beauty gadget อะไรสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าปัจจุบันนี้พอเราอายุประมาณนี้อีฟรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของร่างกายนะคะแล้วก็ R Square เนี่ยมันเป็นตัวที่ให้พลังงานนะคะแล้วเราอยู่ในวัยที่เราทำงานกันอย่างแบบเมามันมากๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัว R Square Night ที่เข้าไปดีท็อกล้างสารพิษเนี่ยอีฟว่าปัจจุบันนี้มันจำเป็นมากๆเลยส่วนตัวอีฟเองเนี่ยเป็นคนที่เลือกอะไรที่จะใช้กับตัวเองมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์หรือตัวที่เป็น supplement วิตามินที่กินเข้าไปในร่างกายเนี่ยไม่ว่าจะใช้กับตัวเองหรือคนในบ้านเนี่ยอีฟศึกษามาก่อน อย่างแรกเลยเนี่ยคือต้องปลอดภัย และสินค้า Nu Skin นะคะคือมันมีความปลอดภัยมามากกว่า 40 ปี นั่นหมายความว่าเรามั่นใจได้เราไม่ใช่คนแรกที่ใช้บนโลกใบนี้ มีคนอื่นที่เขากินมาตลอด 25 ปี 30 ปี แล้วสุขภาพร่างกายเขายังแข็งแรง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือเรื่องแรกเลยที่อยากให้ความมั่นใจกับคนที่ยังไม่เคยใช้สินค้าของ Nu Skin นะคะ เรื่องที่ 2 เวลาพอเราใช้แล้วพอมันปลอดภัยเนี่ยนอกเหนือกว่าความปลอดภัยก็คือใช้แล้วเนี่ยเห็นผลลัพธ์และวัดค่าได้จริง ไม่มีเหตุผลเลยที่เราจะแบบไม่ใช้สินค้าที่มันดีขนาดนี้ ก็เชิญชวนค่ะสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่เคยใช้สินค้าของนูสกินนะคะ ส่วนตัวอีฟเองเนี่ยใช้มาเกิน 5 ปีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอีฟเองนะคะ คุณแม่นะคะ แฟนอีฟนะคะ แล้วก็ที่บ้านของแฟนเนี่ยก็ใช้กันทุกคน เราดูมาให้หมดแล้วว่าเฮ้ยปลอดภัยแล้วมันดีจริง ๆ เห็นผลลัพธ์จริง เพราะฉะนั้นก็ลองเปิดใจมาใช้ดูค่ะ